สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะครับผม คลิปที่แล้วเนี่ยจะเป็นการลากเส้นนะครับผมเป็นการดาบโดยมีแบบก็คือเป็นรูปตัวปลานะครับ วันนี้คือเราจะมาทำการเทสีให้กับตัวปลาของเรานั่นเองนะครับผม มาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกนะครับเราจะทำการวาดลวดลายให้กับตัวปลาเราก่อนนะครับ จะเป็นไงไปดูกันเลยครับ อันดับแรกนะครับเราก็เลือกเป็นเส้นนะครับผม เส้นเหมือนเดิมครับผม เพื่อนๆยังจำกันได้อยู่ไหมครับ N กับ V ครับ N ก็คือเส้นตรง V ก็คือเป็น selection เป็นการตัวจับวัตถุนะครับผม N ก็คือ Line Tool นั่นเองอ่ะทีนี้เรามาลองดูว่าเราจะลงตัวไหนได้บ้าง ผมขอจะเป็นตัวหางกับด้านครีบมันแล้วกัน ลงไปเลยครับ ไม่มีผิดถูกนะครับผม เราเป็นการเหมือนเป็นการฝึกฝนไปก่อน อ่าลงไปเลยครับ ชอบแบบไหนลงไปเลยครับ อ่า ทีนี้ผมจะเอาท้องมันนิดนึง ตัดตัดสีท้องมันนิดนึงแล้วกัน แล้วก็ใช้ตัว N กับ V เหมือนเดิมนะครับผม ปรับช่วงท้องมัน โอเค ทีนี้มันยังขาดอะไร เอ่อ น่าจะเป็นตัวเหมือนเป็นเกล็ดนะฮะ เกล็ดปลา เกล็ดปลาตัวนี้ผมขอใช้เป็นบัตรตัวนี้ละกันนะครับผม เครื่องมือบัตร แล้วก็ปรับนะครับผม ปรับขนาดนะครับผม ปรับขนาดให้กับหัวแปรงหรือบัตรเรานั่นเอง แล้วทีนี้ก็ปรับ อ่า อ่า ลองเปลี่ยนสีก่อนนะครับ สีดำ ลากไปเลยครับ ลากไปเลยอ่า โอเค ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก่อนนะครับผม ทีนี้เราจะทำการเทสีนะครับผม ให้ เอ่อ ผมขอตัวปลาเป็นสีส้มแล้วกัน เลือกสีส้ม นะครับผมเลือกสีส้มใช้ถังสีนะครับเท อ่าโอเค ทีนี้ช่วงหาง ช่วงหางกระคีบมันผมก็จะเป็น ให้มันเข้มนิดนึงแล้วกัน เข้มหรืออ่อนดี เข้ม อ่ะเข้มแล้วกัน อ่าลงไปเลยครับลงไปเลยช่วงนี้ช่วงท้องมัน ก็อาจจะ สว่างกว่าหน่อยนึง ขออีกหน่อยนึงครับสว่างอีกนิดนึง ช่วงท้องมัน ขออีกนิดขออีกนิดฮะ อ่าโอเค นะครับผมช่วงนี้นะครับยังไม่ได้ลงนะครับผมถ้าเกิดเราอยากได้สีแบบนี้นะครับผมให้เพื่อนๆไปคลิกที่ตัวนี้เป็นตัวดูสี ปึ๊บอ่าแล้วมาดูสีนี้ปึ๊บแล้วก็ลงไปครับ อ่าแล้วช่วงหน้าจะเป็นสีอะไรดี ผมขอดูสีนี้แล้วกัน แล้วก็อย่าเพิ่งลงครับให้มันสว่างกว่านี้หน่อยขอให้มันเป็นหน้าสว่างๆหน่อย อ่าขออีกนิดนึงครับ อ่ะโอเค นะครับผม ตานะครับอย่าลืมเทสีที่ตาด้วย อ่ะโอเค ทีนี้ นะครับผมผมตัดเส้นตัวนี้ ไม่อยากเห็นเป็นเส้นนะครับผมให้มันเป็นเห็นเงาแบบนี้ นะครับผมทีนี้นะครับผมผมจะทำการใส่เงาเพิ่ม ให้กับครีบปลาอีกนิดนึง ช่วงครีบปลาช่วงอะไรพวกนี้ครับ ให้มันดูมีมิติมากขึ้นอีกนิดนึงนะครับผมให้ อ่าสีไหน ให้คนดูสีไว้ก่อน นะครับผมดูสีไว้ก่อน แล้วก็ทำการ เลือกตัว สีก่อน ให้มันสีเข้มกว่าเดิมครับ เพราะมันจะเป็นเงาฮะ เพิ่มเงาให้มันเพิ่มเงาให้กับ ตัววัตถุของเรากับครีบของเราเนี่ย ฮะ ครับแล้วก็มาเลือกตัว select ก่อนนะครับผม แล้วก็เลือก เลือกวัตถุที่เราจะทำการ นะครับผม ป้ายให้มันเป็นเอ่อเงานิดนึงฮะ ไปเลือกบัตรแล้วก็ ขนาดหัวแปรง นี่โอ้ยโทษครับ อย่าลืมเปิดตัวนี้ด้วย Paint Selection Paint Selection เนี่ยก็จะเป็นการ เอ่อ มันจะระบายสีไปเฉพาะ ที่เราเลือกวัตถุนะครับผม ที่เราเลือกวัตถุนั้นๆไว้นะครับ อย่างเจ็บจุดปะปะเนี่ยครับ Paint Selection ที่เราเลือกไว้แล้ว เลือกตัวนี้ครับ ไป เพราะฉะนั้นมันจะไม่ทับ นะครับผม มันจะไม่ทับสีเดิมที่เราวาดไป อ่า โอเค ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาตรงนี้อีก อยากให้มัน ช่วงคีบมันละกันนิดหน่อย อ่า ช่วงคีบบน คีบบน ก็ลากไปเลย นิดเดียว นิดเดียว อ่า โอเค แล้วก็ด้านล่างด้วย เลือกวัตถุก่อนนะครับ ซูมไปนิดนึง อ่า ก็จะเลือกเป็นตัวไหน ปึ๊บ อ่า ประมาณนี้แล้วกัน อ่า ประมาณนี้ อ่า อ่า เนี่ยครับ มันก็จะได้ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นต้นแบบของเราที่ไม่มีสีนะครับ เราใส่สีให้กับวัด เอ่อ ตัวปลาของเราก็จะมีสีสันมากยิ่งขึ้นนะครับ ปิดปลาตัวนี้ไป ขอใส่ฟองอากาศให้กับตัวปลานิดนึง อ่า นะครับผม โอเค เท่านี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะก็ติดตามฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม